คุณผู้ชมครับ ท่ามกลางการแข่งขันอันดุเดือดของ MotoGP ยุคใหม่ เสียงสะท้อนจากนักบิดมากประสบการณ์อย่างแจ็ค มิลเลอร์ ได้จุดประกายบทสนทนาที่น่าสนใจยิ่ง เขายกย่องฟาบิโอ กวาตาราโรว่าเป็นนักบิดระดับพรสวรรค์ แต่ในขณะเดียวกันก็ชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดอันหนักหน่วงของรถแข่งเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง Inline โฟร์ ของ Yamaha ที่กลายเป็นเหมือนโซ่ตรวนในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยคู่แข่งเครื่องยนต์ V โฟร์ ภาพความทุกข์ทรมานของกวาตาราโรในสนามแข่ง ไม่ใช่แค่ปัญหาของนักบิดคนหนึ่ง แต่มันคือสัญญาณเตือนครั้งสุดท้าย ที่บีบคั้นให้ยามาฮ่าต้องยอมละทิ้งปรัชญาที่ยึดถือมานานหลายทศวรรษ นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดทางเทคนิค แต่คือการปฏิวัติตัวตนของแบรนด์ บทความนี้จะพาไปวิเคราะห์ถึงความท้าทายที่กวาตาราโรต้องเผชิญ ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของปัญหาเชิงเทคนิคที่ใหญ่กว่าตัวนักบิด พร้อมเจาะลึกความแตกต่างทางวิศวกรรมที่ทำให้เครื่องยนต์ Inline โฟร์ ต้องดิ้นรนอย่างหนัก ในการต่อกรกับเครื่องยนต์ V โฟร์ ที่ครองความเป็นใหญ่ในปัจจุบัน และท้ายที่สุดเราจะติดตามเส้นทางการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ของ Yamaha ในการเดิมพันอนาคตทั้งหมด กับการเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ V โฟร์ สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบหก แล้วเหตุใดนักบิดที่ได้รับการยอมรับว่ามีพรสวรรค์สูงส่งอย่าง เอลดิอาโบล จึงไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพของตนเองออกมาได้อย่างเต็มที่ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในหัวใจของรถแข่ง วาย แซด อาร์ เอ็ม หนึ่ง นั่นเอง ความขัดแย้งระหว่างศักยภาพของฟาบิโอ กวาตาราโร ในฐานะแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับผลงานที่ชัยชนะห่างหายไปนับตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดที่บ่งชี้ว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาที่ตัวนักบิด แต่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างทางเทคนิคของตัวรถ วาย แซด อาร์ เอ็ม หนึ่ง ที่ใช้เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นจุดแข็ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนสำคัญในสนามแข่งยุคปัจจุบัน แจ็ค มิลเลอร์ได้วิเคราะห์ถึงปัญหาที่นักบิดยามาฮ่าต้องเผชิญไว้อย่างเห็นภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องต่อสู้ในกลุ่มกับคู่แข่ง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปกติในวันแข่งขันจริง ปัญหาเหล่านี้สามารถสรุปได้ดังนี้ การแซงที่เป็นไปได้ยาก ในยุคที่พละกำลังของเครื่องยนต์ V โฟร์ มีความสำคัญอย่างยิ่งในทางตรง การแซงคู่แข่งด้วยรถ Inline โฟร์ ที่มีพละกำลังด้อยกว่านั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ความยากลำบากในการขับขี่เป็นกลุ่ม รถ Inline โฟร์ ต้องการไลน์การเข้าโค้งที่กว้างและนุ่มนวลหรือ U-line เพื่อใช้ความเร็วในโค้งให้เป็นประโยชน์ แต่เมื่อต้องขับขี่ท่ามกลางคู่แข่งที่ใช้กลยุทธ์ V-line ซึ่งเป็นการเบรกจนถึงจุด Apex ของโค้ง แล้วหักเลี้ยวในมุมแคบ กลยุทธ์นี้ได้ทำลายจังหวะของรถ Inline โฟร์ ที่ต้องปล่อยเบรกก่อนเพื่อเริ่มสร้างความเร็วในโค้งทำให้การหาพื้นที่และจังหวะของตนเองเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ข้อจำกัดในการเบรก กวาตาราโรไม่สามารถเบรกได้ลึกอย่างที่ต้องการเพื่อชิงความได้เปรียบในจังหวะเข้าโค้งเหมือนคู่แข่งที่ใช้กลยุทธ์ V โฟร์ ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญในการต่อสู้และการแซง การรอคอยความผิดพลาดของคู่แข่ง เมื่อไม่สามารถสร้างความได้เปรียบได้ด้วยตนเอง หนทางเดียวที่จะขยับอันดับขึ้นมาได้ ก็คือต้องรอให้คู่แข่งที่อยู่ข้างหน้าพลาดไปเอง ซึ่งนี่ไม่ใช่วิถีการแข่งขันของนักบิดระดับแชมป์โลก ภาพที่ตอกย้ำปัญหานี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น คือผลงานของกวาตาราโรในรอบ qualifier ที่เขาสามารถวิ่งคนเดียวในสนามโล่งๆ และทำเวลาต่อสู้กับคู่แข่งได้อย่างสูสี ซึ่งผลงานในรอบ qualifier ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยัน ที่เขาสามารถคว้า pole position ไปได้ถึง ห้า ครั้ง แต่เมื่อเข้าสู่การแข่งขันจริงที่ต้องต่อสู้ในกลุ่ม ผลงานกลับตกลงไปอย่างน่าหายใจ นี่คือหลักฐานที่ชี้ชัดว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ฝีมือของนักบิด แต่อยู่ที่ข้อจำกัดของตัวรถเมื่อต้องปะทะกับคู่แข่งโดยตรง แล้วอะไรคือความแตกต่างพื้นฐานทางวิศวกรรมระหว่างเครื่องยนต์ Inline โฟร์ และ V โฟร์ ที่ทำให้เกิดปัญหาที่แก้ไม่ตกเหล่านี้ขึ้นมา การเลือกใช้โครงสร้างเครื่องยนต์ใน MotoGP ไม่ใช่เรื่องของพละกำลัง แต่เป็นตัวกำหนดบุคลิกและแนวทางการขับขี่ของรถแข่งทั้งคัน นี่คือสมรภูมิทางเทคนิคที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังชัยชนะ และความพ่ายแพ้ในสนาม ซึ่งในยุคปัจจุบัน การต่อสู้ระหว่างปรัชญาของ Inline โฟร์ และ V โฟร์ ได้เดินทางมาถึงจุดที่ผู้ชนะเริ่มปรากฏชัดขึ้นแล้ว เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงคือหัวใจและมรดกของ Yamaha มาอย่างยาวนาน จุดแข็งดั้งเดิมที่ทำให้ Yamaha เอ็ม วัน ประสบความสำเร็จ คือการเป็นรถที่ควบคุมง่าย มีความเสถียรสูง และโดดเด่นอย่างยิ่งในเรื่องความเร็วขณะอยู่ในโค้ง ด้วยเพลาข้อเหวี่ยงที่ยาวทำให้รถสามารถวิ่งในลายการเข้าโค้งที่กว้างและนุ่มนวลได้อย่างยอดเยี่ยม ความสำเร็จในอดีตคือเครื่องพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด จากฝีมือของนักบิดระดับตำนานอย่างวาเลนติโน รอสซี่ และฮอร์เก้ ลอเรนโซ ที่พาทีมคว้าแชมป์ประเภทนักบิดไปได้ถึง แปด สมัย และเก็บชัยชนะไปได้มากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า race ในทางกลับกัน เครื่องยนต์ V โฟร์ ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จใน MotoGP ยุคใหม่ ข้อได้เปรียบที่ชัดเจนคือพละกำลังและอัตราเร่งที่เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ ในขณะที่ Inline โฟร์ ใช้ความยาวของเพลาข้อเหวี่ยงสร้างความเสถียรในโค้ง แต่นั่นกลับเป็นจุดอ่อนที่ทำให้การกระจายน้ำหนักเทไปด้านหน้ามากเกินไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องยนต์ V โฟร์ ที่สั้นกว่าหลีกเลี่ยงได้ และใช้ประโยชน์จากมวลที่รวมศูนย์ เพื่อการเบรกที่ลึกกว่า และการเข้าโค้งที่เฉียบคมในลักษณะ V-line ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการต่อสู้และการแซงในปัจจุบัน ความสำเร็จนี้ระทับให้เห็นจากการที่ผู้ผลิตทุกรายใน MotoGP ได้เปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์ V โฟร์ กันทั้งหมดแล้ว ตามการวิเคราะห์ของแจ็ค มิลเลอร์ จุดอ่อนที่เป็นหัวใจของปัญหาคือ การกระจายน้ำหนักของเครื่องยนต์ Inline โฟร์ เขาระบุว่า มวลของเครื่องยนต์ที่มีกระบอกสูบเรียงกันเป็นแนวยาวนั้น กระจุกตัวอยู่หน้าล้อหน้ามากเกินไป แม้ว่าสิ่งนี้จะช่วยลดอาการล้อหน้ายก และทำให้ส่วนหน้าของรถนิ่ง แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการสูญเสียการยึดเกาะของล้อหลัง ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งยวดกับยางมิชลิน และระบบอากาศยานพลศาสตร์สมัยใหม่ เมื่อข้อจำกัดทางเทคนิคชัดเจนถึงเพียงนี้ การตัดสินใจของ Yamaha จึงไม่ใช่คำถามว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ แต่เป็นคำถามว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ต่างหาก ในที่สุด Yamaha ก็ได้ทำการตัดสินใจที่หลายคนเฝ้ารอ นั่นคือการละทิ้งเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ Inline โฟร์ ที่เป็นหัวใจของแบรนด์มานานหลายทศวรรษ เพื่อก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเครื่องยนต์ V โฟร์ อย่างเต็มตัว นี่คือการเลี้ยวที่เฉียบคมตามมุมมองของมิลเลอร์ เป็นการยอมรับความจริง และเดิมพันครั้งใหญ่ เพื่อทวงคืนความยิ่งใหญ่กลับสู่จุดสูงสุดของวงการ MotoGP อีกครั้ง มันคือการตัดสินใจที่เจ็บปวดแต่จำเป็น ที่ถูกผลักดันจากข้อจำกัดที่นับวันยิ่งชัดเจนขึ้นในสนามแข่งจริง พรสวรรค์ของฟาบิโอ กวาตาราโร คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ยามาฮ่าต้องกล้าที่จะเลี้ยวอย่างเฉียบคม เพื่อสร้างอาวุธชิ้นใหม่ที่คู่ควรกับฝีมือของเขา การดิ้นรนของอดีตแชมป์โลกในสนาม ได้สะท้อนให้เห็นว่า แม้จะมีนักบิดที่ดีที่สุด แต่หากเทคโนโลยีตามไม่ทัน ชัยชนะก็จะยังคงเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อม ท้ายที่สุดแล้ว เครื่องยนต์ V โฟร์ ตัวใหม่นี้ จะสามารถปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงของ El Diablo และนำพายอดทีมจากอิวาตะกลับคืนสู่บัลลังก์แชมป์โลกได้อีกครั้งหรือไม่ เวลาเท่านั้นที่จะให้คำตอบ